หน้าตาแกงเปอะหน่อไม้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูแกงเปอะหน่อไม้ค่ะ แกงแบบอีสานใส่ปลาร้านะคะ วัตถุดิบที่มีก็จะเป็นหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ต้มจนจืดแล้ว ชะอมค่ะ ใบแมงลักหรือผักอีตู นี่ก็จะเป็นเครื่องแกงนะคะ จะเป็นหอมหัวแดง ตะไคร้ พริกแห้งแล้วก็พริกหอมบุบนิดหน่อยค่ะ มีอันนี้ แป้งข้าวโพดค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มความข้นเหนียว น้ำยะนาง ฟักทอง ดอกสลิด ส่วนประกอบที่แบบรองลงมาก็จะเป็นฟักทองดอกสลิดนี่แหละค่ะ ถ้าไม่มีก็สามารถใช้เป็นอย่างอื่นแทน เช่นบวบ เห็ด ผักหวาน ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็ชูรส เริ่มแกงกันเลยค่ะ นำหน่อไม้ใส่ลงไปในหม้อก่อนนะคะ ฟักทองค่ะ แล้วก็เครื่องแกงนะคะ ตะไคร้ หอมหัวแดง พริก ใส่ลงไปเลยค่ะ นัดจะใส่เครื่องทุกอย่างลงไปก่อนนะคะ เพื่อจะได้กะปริมาณของน้ำย่านาง ต่อไปก็เติมน้ำย่านางเลยค่ะ ใส่ให้พอท่วม เครื่องที่เราใส่ลงไปนะคะ นำไปตั้งไฟเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา น้ำปลาร้า ชูรสค่ะ รอจนน้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้ว ใส่ดอกสลิดลงไปค่ะ เติมแป้งข้าวโพดผสมน้ำลงไปค่ะ ตักชิมรสค่ะ ให้ได้รสชาตินัวๆนะคะ เมื่อรสชาติเป็นที่พอใจแล้ว ใส่ชะอมลงไปค่ะ กลิ่นชะอมหอมมาก ปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ นี่ค่ะ แกงเปรอะหน่อไม้แบบบ้านๆง่ายๆนะคะ เราใส่แป้งข้าวโพดลงไปก็น้ำก็จะข้นเหนียวหนืดแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ